องเราเอง
รากวิญญาณพุทธิสงฆ์ตอนที่สิบ
มิ่งฝัน
นามของดิน
ไม่หยุดสร้าง
เมื่อสายเลือดมีชื่อเรียก
โลกทางพุทธ
ปลายรัชกาลที่ห้าถึงต้นรัชกาลที่หก
ยิ้มแล้วตอบ
เมื่อบ้านเมืองเริ่มมีระเบียบ เมื่อผู้คนเริ่มถูกจดชื่อ
ธรรมดา ที่ยังเชื่อในวัน
และเมื่อแผ่นดินเริ่มถูกขีดเส้นแบ่งเป็นผืนๆ พุทธสงฆ์ก็ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่คนไม่ได้ถูกจดจำเพียงด้วยเสียงเรียก แต่ต้องมีชื่อและนามสกุลเป็นหลักฐานแห่งการมีอยู่ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก รัชกาลที่หกทรงตราพระราชบัญญัตินามสกุลขึ้นใช้ทั่วประเทศ สำหรับบางคน นามสกุลคือของใหม่ แต่สำหรับพุทธสงฆ์นามสกุลคือการยอมรับว่าใครคือผู้ดูแลแผ่นดินนี้จริงๆ สมบูรณ์นาดี นามของนาและความอุดม ในบรรดาผู้คนทั้งเมืองชื่อของหลวงชำนิ
บ้านหนึ่ง
ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในเวลานั้น
มี ชื่อเดียวเรียกกันด้วยเสียงคนเฒ่าคนแก่ก่อน
เขาไม่ใช่นักรบ
มีสมุด
หากแต่เป็นขุนนางผู้ดูแล นา
มีนามสกุลให้
คูเมือง ยุ้งฉาง และเสบียงของเมือง
ลงไป นาเดียวกันปลูกข้าวคนละแปลงเส้น
เจ้าเมืองพุทธสงฆ์หรือหากเรียกให้ถูกต้อง
ตาม ชี
ตามระเบียบการปกครองใหม่ตอนนั้น ตั้งแต่การปรับปรุงในรัชกาลที่ห้าควรจะเรียกว่านายอำเภอ
บางคนเดินฝ่า
แต่ผู้คนยังคงเรียกติดปากว่าเจ้าเมือง
ชื่ออาจเปลี่ยนเรือนอาจกลาย
เมื่อถึงเวลาจดทะเบียนนามสกุล
ในพื้น
เจ้าเมืองเป็นผู้ตั้งนามสกุลให้แก่ข้าราชการ ต่างจากชาวบ้านทั่วไปที่มักจะลงท้ายด้วยคำว่าไทยสงฆ์
เดียวเลือดเดียวแต่เรียกชื่อ
หลวงชำนิได้รับนามสกุลว่า
บูรณ์เร่สมบูรณ์นาดี
สมบูรณ์นาดี
ชื่อใดที่เปลี่ยนตามทางเรายังยืน
มิใช่ชื่อที่ตั้งตามยศศักดิ์แต่ตั้งตามผืนดิน
ฟ้าเดียวที่
ที่เลี้ยงผู้คนทั้งเมืองมาเนิ่นนาน
ไม่ว่าชื่อจะไปอยู่เมืองใดชื่อจะไปอยู่เมืองใดหัวใจ
ตั้งแต่นั้นมาลูกหลานที่ยังอยู่ในพุทธสงฆ์ ยังไม่แยกเรือน ยังไม่ออกไปตั้งหลักแหล่งที่อื่นต่างใช้นามสกุลสมบูรณ์นาดีต่อเนื่องกัน โดยเฉพาะลูกชายสองคน ที่ยังอยู่ใต้ชายคาเดียวกันกับบิดา ปู่เนา หลวงปู่เบ้า
บางสายต่ำโตริมลำ
ส่วนลูกสาวเมื่อออกเรือน ก็เปลี่ยนนามสกุลตามสามี
ปลูก มือ
ดังวิถีของผู้หญิงอีสานมาแต่โบราณ
ผ่าน เรือนหญิงชื่อ
หนึ่งในนั้นคือนางตุ่น
หัวใจไม่เคยจาง
ซึ่งได้สามีเป็นคนบ้านพลทอง
คลุมด้วยจีวร
จึงยังตั้งรกรากอยู่บ้านเกิด
สาไฟศรัทธา
หลังแต่งงาน
บาง เดินกลับ
เธอใช้นามสกุลเจนไทยสงตามสามี
ชีวิตถามว่า
บ้านตั้งอยู่กลางหมู่บ้านพลทอง ค่อนไปทางทิศเหนือ มีต้นมะเฟือง
น้ำตา
ที่ว่ากันว่าอร่อยที่สุดในหมู่บ้าน
ทางไกลก็ยังกลับได้เสมอ
นางตุล
ข้าวเม็ดเดิม
มีบุตรทั้งหมดเจ็ดคนได้แก่ ย่าคำพา สมรสกับตาคำมี พิมพา
นี้ ถ้า
บ้านเตย
นับว่าใครเป็นยา
บางคนย้ายกลับมาอยู่บ้านพลทอง
หมดทั้งอำเภอ
ได้แก่ ย่าน้อย การไทยสงย่าแพง
ด้วย
โพธิขำ
คนบ้าน
ย่าแพ้ว กิจไทยสง
ทุกคนยืนอยู่ในคำเดีย
ลูกคนที่สอง ย่าขำ
วกัน
เดิมใช้นามสกุล จามไทยสงตามปู่โสมสามี
ปู่ย่ายังมอง
ภายหลัง
มา
ก็เปลี่ยนเป็นวงวัฒนาวิจิตร
คือใคร
มีบุตรที่อยู่ที่ยังอยู่บ้านพลทองได้แก่
แค่
ย่ากว้าง
พอแล้ว
สมรสกับปู่ทองเศรษฐไทยสง
กับ ให้มา
มีบุตรคือลุงดิดแล้วก็น้าสวง
น้ำตา
ย่าทองศรี
แผ่นดินเดียว
ย่าทองศรีก็แต่งงานกับปู่รถชาวไทยสง
ยาวแต่ไม่เคยขาดจากพุทธ
มีลูกเป็น
สงฆ์ถึงลำพัง
น้า น้าแดงแล้วก็น้าเข็ม
เรายืนเล่า
สองคนนี้ยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันนี้
ถ้าใครถามว่าเรามาจากไหนตอบ
คนที่สามย่าทองจันทร์
ไม่ต้อง
แต่งงานกับปู่มากชัยไทยสง
มาจากดิน
มีบุตรคือย่าทองนาค
เรียกชื่อไม่เหมือน
ย่าทองนาค
เรียกชื่อไม่เหมือนกัน
ซึ่งแต่งงานกับปู่บัวลา มีลูกอีกสายต่อมาคือป้าสายัน ตั้งบ้าน อยู่ติดกับบ้านตาทนบิดาของตาเต็มในเวลาต่อมา ลูกคนที่สี่ของย่าตุ่นก็คือย่าคำ แต่งงานกับปู่บุญมีฤทธิ์ไทยสงฆ์ มีบุตรได้แก่ย่าแกนสมรสกับปู่ทรงธรรมสิงห์ไทยสงฆ์ ปู่เพชรฤทธิ์ไทยสงฆ์แต่งงานกับย่าสมบูรณ์ ปู่สวัสดิ์ฤทธิ์ไทยสงฆ์แต่งงานกับย่าบุญมา ลูกหลานคนอื่นของหลวงชำนิ กระจายถิ่นฐานไปยังหลายหมู่บ้านทั้งบ้านมะเฟืองศรีสะแรดพุทธสงฆ์บ้านยางบ้านแวงบ้านชาติ บ้านวังประหลัด บ้านทางามบ้านแดงใหญ่บ้านจานบ้านคูคาดบ้านนาโพหนองคูหนองไผ่หนองย่าลังกา
ผ่านผู้คน
รวมถึงต่างอำเภอและต่างจังหวัด
ที่ไม่เหมือนเดิม
เช่น อำเภอสตึกอำเภอหนองกี่นครพนมนครราชสีมา
เคย เคยหลงทาง
มุกดาหารและกรุงเทพมหานคร
เคยลื ม
ลูกชายของหลวงชำนิสองคนที่มีครอบครัวของตนเองแล้ว ตั้งนามสกุลใหม่
พอ กลับมา
ได้แก่ปู่เมา ใช้นามสกุลบุญไทยสงฆ์
ลูก ซ้ำรอยแค่กลับมาเพื่อบอกไว้
ปู่แง้ม ใช้นามสกุลขุนจันทึก
ว่าลูกมีที่ให้
ทั้งสองย้ายไปตั้งหลักแหล่งที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
เสมอ
แผ่นดินเดิม
ลูกสาวคนอื่นๆก็มีนางมุนกันหา นางตุ้ย
ยืนตรงนี
นางจุ้ย
้ ด้วยหัว
จุ้ยไทยสงฆ์
ที่พร้อ
เปลี่ยนนามสกุลตามสามีไป
มไม่ต้องเหมือน
ลูกชาย ลูกชายที่ใช้นามสกุลสมบูรณ์นาดีและอยู่ในพุทธสงฆ์เหลือเพียงสองคนเท่านั้นก็คือ ปู่เนาและหลวงปู่เบ้า
เรามาจากไหน
นามสกุลสมบูรณ์นาดี จึงเกือบขาดช่วงผู้สืบต่อ ต้องอาศัยหลาน
วันนี
คือ้ลูกของย่าย่าหยุ่น
มีทางให้เลือกมา
กับปู่ชูกรมไทยสงฆ์บ้านชาติ
ที่ เคยเห็นลูกไม่รู้
ซึ่งเป็นพี่สาวของ
ว่าจะไป
ปู่เนาและหลวงปู่เบ้าเพื่อสืบสายไว้ จนคงมาอยู่จนถึงปัจจุบัน
รู้ว่า
เรื่องนี้จะเล่าในตอนถัดไป
อยู่ใต้เท้าแล้วเลิกไม่ได้
สิงห์ไทยสงฆ์นามของผู้บุกเบิก
หยุดความฝัน
ในเวลาเดียวกัน อีกนามหนึ่ง ก็เริ่มปรากฏในทะเบียนเมือง
ขอเก็บมันไว้
นามสกุลที่ไม่ได้ตั้งมาจากนา
เวลาจะ
แต่ตั้งมาจากการบุกเบิก หลวงเมืองกลางผู้ใหญ่บ้านคนแรกของบ้านใหม่พลทองคือรากแรกของสายนี้
ไม่
แต่ผู้ใช้นามสกุลสิงห์ไทยสงฆ์
เรื่องราว
อย่างเป็นทางการคนแรกก็คือตาทน
เราเอ
บุตรของหลวงเมืองกลาง
ง เป็นราก
ผู้เป็นคนรุ่นเดียวกับหลวงชำนิ
ฝันเป็นแสง
จากตาทน นามสกุลนี้จึงสืบต่อมาถึงตาเต็มผู้เป็นบุตรชายช่างไม้ผู้ลือชื่อของเมืองพุทธไธสง
ถ้าวันใด โลกมันหนา
ตาทนช่างไม้แห่งเมือง
จำไว้ว่ายัง
ตาทนไม่ใช่ขุนนางเช่นสมัยบิดาแต่เป็นช่างไม้ที่ทั้งเมืองรู้จัก
มา
เรือนยุ้งฉางศาลาวัดล้วนผ่านมือของเขา
ใจ มันสั่นไหว
ฝีมือถูกส่งต่อให้ตาเต็ม
ให้
ผู้ไม่ได้มีฝีมือ
มัน เดินต่อ
ด้อยไปกว่าบิดาแม้แต่น้อย บ้านของตาทนตั้งอยู่ที่บ้านใหม่พลทอง เนินรองสุดท้ายในเขตคูเมือง ด้านใต้ของบึงบัวหลวง โบราณ ค่อนไปทางทิศตะวันตก
แผ่นดินเดิม
เมื่อพื้นที่นาในเมืองเริ่มจำกัด
ไม่
ตาทนพาลูกหลานบุกเบิกทางทิศเหนือเพื่อทำนา
อีกต่อ
บ้านยังอยู่ที่เดิมแต่พื้นดินทำกินแผ่ขยายออกไป
รากไม่ทิ้งฝัน
เมื่อสองนามเดินเคียงกัน
อนาคต
ในยุคนั้นนั่นเอง หลวงชำนิ ยังดูแลนาเมืองตาทนและตาเต็มตั้งเสาสร้างเรือนดูแลชุมชน ปู่เนาดูแลไร่นา หลวงปู่เบ้าดูแลจิตใจผู้คน ต่างนามต่างเรือนต่างหน้าที่
คำสัญญาไม่ได้อยู่ในอา
แต่ทั้งหมด ยืนอยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกัน
มันกำลังเดิน ไปกับเรา
นามสกุลไม่ได้เกิดจากกระดาษ แต่เกิดจากความรับผิดชอบ และในพุทธสงฆ์ทุกชื่อที่ยังถูกเรียกอยู่จนทุกทุกวันนี้ ล้วนเคยยืนรับแดดรับฝนและความยากลำบากมาก่อนทั้งสิ้น รากของเรื่องราว กำลังจะเดินต่อ ไปสู่รุ่นที่เริ่มแตกแขนงออกจากนามเดิม ในตอนถัดไป จบตอนที่สิบ